ต้องให้ฮอร์โมนมั่งอะไรมั่ง
อืม เห็นบอกว่าปลูกเท่าไหร่ถึงเก็บได้นะคะ
สามเดือนครับ
สามเดือน
ครับสามเดือนเก็บได้แล้วก็จะอยู่ได้ประมาณ เอ่อแปดเดือน
อืม แล้วก็โละแปลงปลูกใหม่เหรอคะคุณลุง
ครับ ถ้าไม่รู้แปลงก็คือว่า คนคนจะจะจะดูแลก็คือว่าจะต้องทำให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ อย่างการปลูกเห็นลุงบอกว่าระดับน้ำนี่ก็ต้องเพิ่มทีละหน่อยทีละหน่อย
ครับ
คือไม่ได้ใส่น้ำทีเดียวเพราะเพราะว่าอะไรนะคะคุณลุง
ครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าใส่น้ำไปเยอะแล้วมันจะหายใจไม่ได้ก็คือว่ามันให้มันโตขึ้นมามาเรื่อยๆเรื่อยๆเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งการดูแลบัวที่นี่ยังเป็นแบบปลอดสาร เน้นดูแลแบบธรรมชาติบำรุงด้วยน้ำหมัก บริเวณขอบบ่อก็จะคลุมผ้าเพื่อป้องกันหญ้าและแมลงศัตรูพืช นอกจากนี้ยังป้องกันการกลายพันธุ์ของบัวค่ะ